สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และวันนี้เลยเลยเลย แล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกมผีเปรตตอนเที่ยงคืนครับ พระเจ้าช่วย ฮ่าฮ่า Infinity แน่นอนครับในเมื่อนี้เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับผีมันก็ต้องบรรยากาศประมาณนี้ครับสลัวสลัวมืดมืดครึมครึมหน่อยนะครับคือตอนนี้มันใกล้เวลาจะเที่ยงคืนแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเวลาก่อนหน้านี้อ่าพอดีเลย ดูนะครับนี่นี่นะครับตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มห้าสิบแปดครับใกล้เที่ยงคืนพอดีเลยครับแผนของผมก็คือจะนั่งเล่นเกมผีเปรตหรือว่า Siren Head นั่นเองตอนเวลาเที่ยงคืนครับซึ่งเนี่ยตอนนี้ก็เที่ยงคืนนะก็ค่อนข้างวังเวงนะครับในบ้านอันนี้มันยังโอเคผมอยู่ในห้องผมยังพอเปิดไฟได้อะไรได้แต่ข้างนอกอ่ะมืดมากแล้วกลางคืนหมาบ้านผมชอบหอนด้วยไม่รู้ทำไมนะครับที่ท่านเล่นๆอยู่มันหอนขึ้นมาเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยขนลุกน่าดูเลยนะครับเนี่ยอันดับแรกเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าผีเปรตหรือ Siren Head เนี่ยคืออะไรเผื่อบางคนไม่รู้จักนะครับผมเอารูปให้ดูครับนี่ครับเจ้าตัวนี้นี่เองครับหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะครับเพราะก็ดังพอสมควรนะแต่หลายคนที่ยังไม่รู้จักนะครับมันก็คือเป็นเหมือนการ์ตูนผีตัวหนึ่งที่คนหนึ่งเขาวาดขึ้นมานั่นแหละครับแล้วมันดันโดนใจคนอ่ะคือมันดูน่ากลัวมันเป็นตัวสูงมีลำโพงอยู่บนหัวคนก็เลยมาเปรียบว่าเป็นเหมือนกับเปรตของไทยครับแต่อันนี้จริงๆเป็นฝรั่งเป็นคนวาดนะครับก็เป็นแบบตัวสูงๆเหมือนเสาไฟฟ้าเลยแล้วก็หัวเป็นลำโพงแค่นั้นนะครับซึ่งจริงๆนะผมว่าเปรตของเราน่ากลัวกว่าเยอะเปรตไทยเนี่ย นะแต่อันนี้ก็หลอนไปอีกแบบนะแบบหัวเป็นลำโพงซึ่งแบบเราเดาไม่ได้ไงว่าเขามาดีจะมาร้ายหรือว่ามาทำอะไรหรือแบบการที่มีลำโพงอ่ะเขาต้องสามารถปล่อยเสียงอะไรที่แบบน่ากลัวได้แน่ๆเลยยังไม่รู้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้แหละจะได้ลองเล่นกันในเกมนะครับซึ่งเกมที่ผมเล่นนี่นะครับผมก็ไม่รู้อีกเช่นกันนะว่าเขาเล่นเกมจากไหนกันถ้าจำไม่ผิดน่าจะเล่นใน Steam อะไรอย่างนี้นะครับแต่วันนี้ผมไปเจอเป็นเกมในมือถือครับซึ่งน่าจะสะดวกสบายนะครับเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ก็น่าจะไปโหลดเล่นกันได้และผมดูตัวอย่างก็น่าสนใจนะดูน่ากลัวพอสมควรเลยแหละเอางี้ละกันผมทิ้งลิงก์ของเกมที่ผมเล่นในวิดีโอเนี่ยไว้ใต้วิดีโอนี่นะครับเผื่อเพื่อนดูแล้วอยากเล่นบ้างไปลองเล่นกันดูนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะเป็นยังไงเพิ่งโหลดมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับจะมาลองเล่นครั้งแรกพร้อมกับเพื่อนๆเลยครับมันจะได้แบบความรู้สึกสดๆของผมนะตอนนี้เลยไม่ต้องแบบรู้ตัวมาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะมาถ้าพร้อมแล้วเราเราโอ้โหพูดไปพูดมาเลยเที่ยงคืนแล้วเนี่ยเป็นเที่ยงคืนห้านาทีแล้วก็ไม่เป็นไรก็อยู่ในช่วงเที่ยงคืนแหละยังไงก็เป็นการเล่นเวลากลางคืนเหมือนกันนั่นนะครับอ่าโอเคแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟหน่อยดีกว่านะเดี๋ยวจะแสบตาซะเล่นโทรศัพท์ในที่มืดๆอย่างนี้นะครับ <laughs> เอาความหลอนแค่ตอนต้นแค่นี้พอนะครับอ่ามาเรามาเล่นกันเลยครับวู้ อ่ามาครับนี่ครับคือเข้ามาหน้าแรกของตัวเกมนะครับ Siren Head ครับเห็นไหมครับแล้วก็จะเราจะเห็นตัวเปรตลำโพงอยู่ข้างหลังเห็นเห็นเลยครับแล้วตรงนี้เสียงเพลงอ่ามันเป็นเสียงเหมือนเสียงของลำโพงที่แบบซ่าๆอะไรประมาณนั้นนะครับหลอนใช้ได้เลยนะอ่ะเริ่มเลยดีกว่านะอย่ารอช้าเลยกด play ครับเล่นเลยนี่ก็วนต้องวนนิ่งอะไรครับไม่รู้ครับมาเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าครับนี่
Welcome to another episode of Unsolved Mysteries.
อ๋อนี่ครับการบังคับก็คือด้านซ้ายนี่ครับเดินขึ้นเดินลงซ้ายขวาครับแล้วถ้าด้านขวาเป็นการหันมุมมองครับหันมุมมองอย่างนี้ อ่านะครับและตรงมือนี่คือทำอะไรครับแบบกดเพื่ออ่านเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
Tape, which was really creepy.
But you, you may have seen it already, so
ตรงนี้คือ ตัวภาพ
and my mission is to see it's real.
มันก็จะยังไม่ค่อยได้ชัด มากเท่าไหร่นะครับ
I have a feeling that it's not.
มัน จะเป็นแบบภาพ แตกๆ นะ
He told me to go here
เพื่อนๆได้เห็นมันแตกๆหน่อยนึงนะ
night at night. Now it's night, and I got me a flashlight and camera so I can record everything. So we're gonna see what's really happening.
วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ จะเดินช้าไปไหน ไอ้ตรงแถบข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจเนี่ย เนี่ยไอ้ตัวแถบเนี่ย เนี่ยครับไอ้ตัวแถบเนี่ยคืออะไรเนี่ยครับเนี่ยเออไม่รู้เหมือนกันนะต้องลองเล่นดูนะครับอ่ะไป นี่ดูเหมือนเราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่ใน ออฟฟิศเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ตกใจนี่เอาไงกดกดได้ปะ อ๋อคือถ้าเราเข้าไปใกล้ตรงไหนมันก็จะส่องไฟไปที่นั่นครับ เนี่ยเสียงวิดวิดเนี่ย นี่คือเสียงของ Siren Head เหรอ โอ้ยไม่รู้เลยครับปึ๊บเฮ้ยจุ๊บชื่อตกใจ ขวัญอ่อนแล้วครับผมนี่คือเราเล่นกลางคืนด้วยไงนึกออกไหม ส่องไฟทั่วๆ ถ้าเจอต้องทำยังไงครับผมต้องต้องทำยังไงเนี่ย ต้องฟังเสียงดิผมว่าต้องเปิดเสียงนิดนึงเกมนี้ต้องให้เสียงดังๆหน่อย แต่อันนี้มีประตูทางขวาเนี่ยจำไว้ก่อน เราหาทางไปก่อน ยังรู้มีประตูอีกไหมหรือมีทางเดียว โอ้โหแล้วแบบเสียงมันค่อนข้างหลอนนะบรรยากาศเกมครับ มีหลายประตูเลยอ่ะ โอ้โหเสียงหลอนจริงนะนี่แบบนี่เล่นอยู่คนเดียวกลางคืนด้วยนะครับเนี่ย มันเสียงอะไรตุบๆตลอดเวลาเนี่ยเสียงเท้าเราเดินเหรอ โอ้ย
Holy shit.
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
I must go past him.
รู้สึกว่ามันสั่นมาก นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วทำไงครับบูเลยสู้ เอออ๋อ อ๋อ โอ้
Hello everybody, and welcome to another episode of Unsolved Mysteries, here with your
เอามาอีกรอบครับ อ๋อป ระมาณว่าถ้าเกิดเรา เจอปุ๊บเราก็ต้องหนีครับหนีอย่าเข้าไปสู้นะ
host, Jonathan.
ครับ
So now, in this episode of Unsolved Mysteries, we're going to investigate
สู้แบบนี้ไม่รอดครับอ๋อพอเข้าใจแล้วครับพอเข้าใจการเล่นของเกมเขาแล้วครับอ่ะโอเคที
an abandoned complex which was told me that
นี้ อ้าวทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ
creature called Siren Head is hunting it. I've received it in a mail with a tape which was really creepy, but holy shit.
อ้าวแล้วก็เจอที่เดิม
I must go past him.
เอาในเมื่อเป็ดมันอยู่ตรงนี้เราก็ต้องออกประตูไปสิทำไมออกไม่ได้อะ ออกไม่ได้ครับประตู เปิดประตูสิเปิดประตูเปิดไม่ได้ครับอ้าว เอาแล้วครับ นั่นไงครับใช่ไหม เอาแล้วประตูเปิดไม่ได้ผมต้องทำไงอ่ะ เข้ามาใกล้แล้วได้ยินเสียง ฮะ มันต้องออกประตูเนี่ยถ้าเราไปงูแล้วก็เจออีกไหมอะ หรือว่ามันคือจบแล้ว เราไม่สามารถออกได้แล้ว อุ้ยโอ้ยแล้วเสียงอย่างขนลุกเลยครับตอนนี้เอาแล้ว อ่ะในเมื่อออกนี้ไม่ได้ต้องไปทางอื่น อุ้ย เราไปหาทางใหม่ดูนะครับถ้าไปไม่ได้ทางนี้ นั่นไงอ๋อเราหลบก่อนมีทางไปทางนู้นอยู่เฮ้ยอีนี่ต้องหลบเราต้องหาจังหวะครับ แล้วนี่คือลำโพงมันอะเสียงอะไรก็ไม่รู้อะครับโอ้น่ากลัวจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหาเจอแล้วโอ้ โอ้โหเราต้องไปทางนี้อย่างเดียวจริงๆเหรอครับเนี่ยอืมตายอีกแล้วครับอ่า
Welcome to another episode of Unsolved Mysteries, here with your host,
กลับมา เนี่ยมันไม่มีทางไหนไปได้นะครับมีทางเดียวเลยอ่ะ
Jonathan. So now, in this episode of Unsolved Mysteries, we are going to investigate... Holy shit. I must go past him.
ต้องแอบมองก่อนครับ จังหวะเดินไปครับเราต้องรีบไปอึ๊บ นี่ครับมันเดินอยู่เดี๋ยวต้องรีบไป รีบไปทางนี้อย่าหันหลังไปมองครับเราอย่าหันหลังไปมอง เรารีบไปให้เร็วที่สุดอึ๊บอ่ะ ฮึบอึ๊บอึ๊บตามมาไหมตามมาไม่รู้ไปแล้วประตูล็อก ประตูล็อกไม่ไปทางนี้ไม่ทางตัน no ไปเร็วที่สุดอึ๊บอ่ะนั่นไง โอเค รีบหนีโอ้ยขนลุกทั้งตัวแล้วผม ไปเร็วสิ เอาเฮ้ย เฮ้ยทำไมมาทางนี้ได้กะ เดี๋ยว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  มันเป็นการย้อนกลับทางเดิมครับ โอ้ยตรงนี้เสียงก็จะขนลุกไปไหนเนี่ยประตูนี้มันเปิดไม่ได้ครับ เปิดสิ ประตูเปิดไม่ได้ครับเอาแล้วโอ้ยเสียงขนลุกมาก เหมือนแบบพอเรายิ่งเจออะ เฮ้ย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  อ๋อมันเดินไปนี้แต่ก่อนพอมันเดินไปนู้นเราต้องรีบไปครับทางนี้อึ๊บ มันจะมาทันไหม เฮ้ยโอ้โห มันรู้ได้ไงเราจะมาทางนี้ ต้องรอจังหวะก่อนไหม เราต้องรอให้มันไปก่อนครับ มาแล้วมาแล้ว รู้ไหมว่าเรารอจะไปอยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วถอยหนีโอ้โหโอ้โห อย่านะ อ่าอ๋อเข้าใจแล้วครับพอเข้าใจแล้วคือตรงเนี้ยโอ้ยพอเชียงรายไม่ไหว คือตรงเนี้ยถ้าเราเห็นรู้ว่ามันจะเข้ามาต้องรีบหนีครับอย่าไปอยู่ใกล้ครับอย่าให้มันจับเราได้พูดง่ายๆอ่ะตอนนี้มันไปแล้วเราต้องรีบหนี ไปทางนี้เลยเออนั่นแหละ โอ้ยคือตรงนี้เสียงซ่ามากเพราะว่าน่าจะเป็น เสียงรบกวนจากลำโพงของเจ้าตัวหัว ลำโพงเนี่ยแหละครับ เอาเกมเลยครับ เกมเลยครับนี่ผมวิ่งมาทางตันทำไมครับเนี่ยเอาแล้วจะไปไงต่อแล้วทีนี้โอ้ยเครียดเครียดเครียดเกม มาแล้วครับมาแล้วครับหลบอย่างนี้จะพ้นไหมเราอ่ะรอดูเลย เฮ้ยทันเฮ้ยพ้นอยู่ครับเอ้าเฮ้ยมันไม่เห็นอ่า เดี๋ยวก่อนนะ ผมเดินไป เดินไปเดินไปเดินไป ไปไหนแล้ว เฮ้ย no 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 หนีนี่เออไม่ทันอีกแล้วโอ้ โอ้โห
Hello everybody, and welcome to another episode of Unsolved Mysteries, here with your host,
ไปไม่ได้อีกแล้วครับผม ติดตรงที่เดิมเลยตรงนี้ประตูไปไม่ได้เปิดไม่ได้
John. So now, in this episode of Unsolved Mysteries, we are going to investigate an abandoned complex which was told me that
ปัญหาคือตรงเนี้ยเราจะผ่านไปได้ยังไงครับ ทำไมเดี๋ยว Siren Head มีหลายตัวเหรอ ครับเมื่อกี้ผม ผ่านตรงนู้นมาใช่ไหม
creature called Siren Head is hunting it. I've received it in a mail with a tape
เออ
which was really creepy, but you may have seen it already, so
อ๋อเมื่อ กี้ผมผ่านตรงนี้มาแล้วปุ๊บ มันก็มาโผล่ใหม่อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ครับอ๋อ
and my mission is to see if this is real, but
ผมพอรู้ แล้ว
I have a feeling that it's not.
เราต้อง รอจังหวะมันเดินไปทาง ซ้าย
It told me to go here
เมื่อกี้คือจากเท่าที่ดูการเดินนะเขาจะเดินอย่างนี้ซ้ายกับขวาเดินอย่างนี้นะครับ
nine night, night, and I got my flashlight and camera so I can record everything.
เฮ้ ย อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่นะครับเมื่อกี้เท่าที่เห็นเหมือนเดินลงมาจากทางนู้นน่ะเนาะเอ้ยยังไงดีอะครับ
So we're gonna see what
จริงๆเราควรต้องรอรอให้มันเดินไปซ้ายนู้นสุดไกลๆแล้วรีบตรงขึ้นไปเพราะเมื่อกี้ดูเหมือนทางขวาน่าจะตันนะครับคิดว่านี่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  ไปแล้วเขาเดินไปแล้วเดินซ้ายไปแล้ว เดินซ้ายไปแล้ว วิ่งสิครับจะรออะไรครับวิ่งสิครับวิ่งสิครับ อ่าพอจืดๆอย่างเงี้ยแปลว่ามันเห็นเราแล้วมันจะตามเรามาแล้วเร็วประตู yes ออกไปได้ไหมอย่าล็อกนะถูกต้องเลยขอบคุณมาก มันตามมาไหม ตามมาไหม ตามมาไหม ประตูปิดได้ไหม ปิดประตูไม่ได้ครับปิดประตูไม่ได้เอาไปต่อไปต่อไปต่อโอ้ เว้ย โอ้ยร้อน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  รีบไปครับ นี่ตรงนี้เห็นแบบๆอยู่เดินอยู่ข้างหน้าครับอุ้ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ผมเกลียดเสียงนี้มากเลยอ่ะมันแบบรบกวนสมประสาทแล้วมามันมาแล้วครับไปวิ่งไปนี่โอ้ยขนลุกขนลุก ไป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 มันตามหลังเราอยู่ครับเราต้องเดินทำไมคุณวิ่งไม่เป็นหรอครับคุณเดินช้าอะไรขนาดนี้เอ้ยดูตรงนี้เปิดเปิด no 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 มาแล้วหนีตรงนี้ เฮ้ยกี่ตัวเนี่ยสองสามตัวบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วครับเฮ้ย ไม่ใช่ตัวเดียวด้วยครับโอ้โห เนี่ยตามหลังเรามาแล้วนี่เออ เอาแล้วเอ้ย ตัวนี้ตัวนี้ไม่อยู่พอดี เอ้ยอยู่นู้นบ้าจริง Oh no โดนอีกแล้วครับโอ้โห อ้อ
Hello everybody, and welcome to another episode of Unsolved Mysteries here with your
อ้อ อ่ะ ดูอีกครั้งนึงครับว่าตรงนี้จะผ่านได้ไหมถ้า ผ่านไม่ได้นี่ ผมว่าพอแล้วนะผมผมผมว่าไม่ไหวแล้วผมรู้สึก
host, John
อาการ
So now, in this episode of Unsolved Mysteries, we are going to investigate
หนักมากเลยมันแบบมันกดดัน มันเครียดแล้วด้วยแบบเสียงมันนะนึกออกไหมโอ้โห
abandoned complex which was told me that a
อ่ะ เอาใหม่อีกรอบนึงนะ
creature
อ่าเราพอจะรู้แล้วนะว่าต้องไปทางไหนอะไรยังไงนะครับอ่า
haunting
เดี๋ยวทางนี้ตรงไหน
I've received it in a mail with a tape which
อืม
was really creepy, but you may have seen it already, so
อ่ะโอเค มา ทีนี้คืออะไรก็รู้แล้วเราต้องไปทางซ้าย เนี่ยไม่แน่น่าจะ
my mission is to see if this is real, but
ไปที่ตัวแผ่น เนี่ยแผ่นกระดาษนั่น นะ
I have a feeling that it's not.
น่าจะทำอะไร ได้
He told me to go here
ผมคิดว่านะน่าต้องไปเอากระดาษแผ่นนั้น
night, night, now it's night,
แต่ปัญหาคือจังหวะนี้เรา ต้องดู
and I got me a flashlight and a camera so I can record everything.
จังหวะเขาให้ดี
So we're gonna see what's real.
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว สองตัวเลยจริงด้วยครับเนี่ยเดินพร้อมกันเลยสองตัว เฮ้ยมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้ว จริงๆตัวเนี่ยพอไปจังหวะเราก็ได้นะแต่ว่าจะมีอีกตัวหนึ่งมาเกะกะอยู่เนี่ยครับ ถ้าไม่มีตัวนี้เกะกะผ่านแล้วครับไปได้ไปได้ไปได้จังหวะนี้อึ๊บเร็ว กระดาษแผ่นนี้คืออะไรเก็บเก็บเก็บ เพจ take key กดไม่ได้ครับเก็บไม่ได้ เก็บสิ กดแล้วครับเก็บไม่ได้ครับ มาแล้วมาแล้วหนีก่อนครับ ต้องหนีก่อนครับจังหวะนี้อีกตัวหนึ่งมาลุมเอ้าหนีออกข้าง เราต้องกลับไปเก็บนะครับกระดาษแผ่นนั้นผมว่ามันน่าจะมีส่วนสำคัญต่อเนื้อเรื่องของเรานะครับเออเอ๊บอ่ะ ไปไปเดินวนกลับมานะอึ๊บอ่ะ ทำไมไม่วิ่งอะครับวิ่งสิจะเดินทำไมเล่า Press to take key กดยังไงอ่ะกดแล้วไม่ได้ครับกดอะไรไม่ได้อ่ะ กดอะไรไม่ได้เลยครับ ผมกดอะไรไม่ได้ ก่อนที่มันจะมาครับอ่ะเราไปกันก่อนก็ได้ โหยประตูดึงทางนี้ อาจจะออกได้นะครับ อ่ะออกได้ไปก่อนเอ้า ฮู้ โอ้ หรือว่าจะติดตรงนี้ เนี่ยติดจริงด้วยครับ เอาเป็นกำแพงครับบ้าจริง เป็นกำแพงนั่นไงนั่นไงและ no ไม่ไม่ ไม่ <laughs> โอ้ย โอ้ เรียบร้อยครับจบชีวิตเลยครับอ่า อ่า นี่ครับก็คือจบเลยคือเอาจริงๆนะผมว่าอันนี้มันเป็นเกมที่ผ่านไปไม่ได้สังเกตดีครับอ่านี่ครับ Thanks for playing the Siren Head Demo ครับอันนี้มันเป็นแค่ตัวทดลองเล่นเฉยๆครับโอ้เป็นอย่างนี้นี่เองครับผมไม่แน่ใจนะว่าตัวจริงเป็นยังไงผมลอง search หาดูผมเจอแต่ตัวเนี้ยที่มันดูน่าจะสมจริงสุดละเกมอื่นที่เห็นดูไม่เจอเลยนะครับแต่ว่ามันต้องมีแหละเพราะอย่างที่เขาบอกครับว่าอันนี้คือตัว demo ครับตัวจริงอยู่ไหนอะทำไมเขาไม่ลิงก์เข้าไปให้หน่อยครับเสียดายมากเลยโอ้โหวันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือเล่นแค่นี้จบเลยเหรอ back to menu แค่นี้หมดจบแล้วครับอ๋อนั่นเท่ากับว่าที่ผมมาเล่นเมื่อกี้คือมันแค่ตัวทดลองเล่นเฉยๆเหรอครับที่ขนาดตัวทดลองเล่นนะยังหัวใจแทบวายเลยกูว่าทำไมผมหาทางไปไม่ได้ครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันไม่ได้มีไปครับสุดท้ายจบที่ไปเจอกำแพงแล้วก็ Siren Head เข้ามาฟุบฟุบจบอย่างนี้ อุตส่าห์เสียเวลาเล่นตั้งนานเพื่อนๆนั่งดูผมมาตั้งนานจบด้วยการเปิดประตูเจอกำแพงโอ้โหตลกร้ายมากเลยนะครับและสุดท้ายผมก็ไม่รอดเงื้อมือของ Siren Head หรือว่าเปรตหัวลำโพงอยู่ดีครับ โอ้ยแต่เอาจริงนะด้วยบรรยากาศด้วยเสียงหรือว่าด้วยแบบชื่อเสียงของเปรตหัวลำโพงที่เขาพูดต่อๆกันมาทุกอย่างมันบวกกันทำให้รู้สึกมันน่ากลัวยิ่งจังหวะพอเราเข้าใกล้ปุ๊บมันจะมีเสียงแบบซ่าอีดวูดฟูดลำโพงอะไรไม่รู้ซึ่งตอนนั้นอ่ะขนลุกขึ้นจริงๆนะผมนั่งเลยแบบขนลุกมากๆเลยครับขนาดภาพไม่ได้ชัดมากแล้วเป็นแค่ตัว demo นะถ้าเกิดเป็นเกมที่แบบคุณภาพสูงๆภาพชัดๆเสียงแจ๋วๆนี่ไม่รู้เหมือนกันนะจะเป็นยังไงนี่ผมจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ครับอ่ะแต่ก็นั่นแหละครับนี่ก็คือการมาทดลองเล่นเปรตหัวลำโพงหรือ Siren Head ตอนเวลาเที่ยงคืนครับเที่ยงคืนใครก็มานั่งเล่นเกมมันอยู่อย่างนี้เราจะบ้าแล้วเนี่ยโอ้แล้วใช้เวลาทั้งหมดนี่ตอนนี้อะประมาณเที่ยงคืนครึ่งว่ามันก็ได้เวลาที่ควรจะต้องไปนอนแล้วนะครับนี่ผมไม่ก็เดินออกจากห้องเลยเนี่ยเพราะว่าออกไปจากห้องผมนี่ปุ๊บก็จะเป็นป่ามืดไปหมดเลยเนี่ยต้องรีบวิ่งเข้าบ้านทันทีเลยนะเอออ่ะโอเคก็นี่นะครับถ้าอยากลองเล่นไอ้ตัวตัว demo ที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับลิงก์ใต้วิดีโอนะครับผมให้ไว้เพื่อนๆก็ลองเล่นกันดูได้นะครับแต่ต้องบอกกันนะครับว่าต้องใจถึงนิดนึงนะคนที่แบบไม่ได้ชอบเกมแนวนี้ผมแนะนำให้ผ่านไปเลยนะครับมันแบบเครียดกดดันพอสมควรเลยนะครับโอเควันนี้ผมขอไปนอนดีกว่าไม่ไหวแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอให้เพื่อนๆเล่นเกม Siren Head ให้สนุกนะครับฝันดีคืนนี้ฝันถึงเปรตหัวลำโพงครับว้ายไม่เอาโอเคนะครับสวัสดีครับ ขนลุกขนลุกโอ้ยไม่กล้าออกเลยเนี่ย เว้ย